แค่จิตอาสา
อืม
จิตอาสาว่า ในหมู่บ้านมีโครงการอะไรเราจะเข้าร่วมถ้าช่วยอะไรได้เราจะช่วย
อืม
พอได้ฟัง แนวทางของอาจารย์ ก็เริ่มรักตัวเองเข้าข้างตัวเองว่าเริ่ม เป้าหมายอยู่ที่ลูกแหละ
อืม
เอออาจารย์พูดนี่มันได้ผลจริงหรือเปล่าเราทดลองดีกว่า
อืม
จากฝ้ายเป็นเด็กต่อต้านค่อนข้าง สูง
อืม
แต่ฝ้ายจะนิสัยฝ้ายจะเน้นกิจกรรมแล้วไม่ซึมซับน้อย
อืม
แต่เขาจะเน้นทำความเข้าใจ
อืม
ก่อนอันดับก่อนที่จะไปเริ่มกิจกรรม
อืม
แต่ต้องใช้ความต่อเนื่องบางทีเด็กเด็กยังยังยังไม่คิดว่าเป็นงานประจำบางวันเขาก็ยังลืมบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วล่าสุดผลผลเกรดออกมา น้อยมาก
อืม
เราก็ค่อนข้างเสียใจ
อืม
แต่ลูกก็ให้เหตุผลว่า หนูตั้งใจแล้วนะแม่
อืม
ทำไมทำไมแม่ต้องต้องพูดให้หนูเสียใจแม่ไม่ให้กำลังใจหนู ก็เลยคิดย้อนกลับเออเราหรือเรายังช่วยลูกวิเคราะห์ไม่ถูกว่ามันเพราะอะไร ว่าทำไมลูกถึงได้เรียนเกรดไม่ขึ้นตก
อืม
ก็เลยพยายามถามถามถาม อาจารย์เออที่เป็นครูที่โรงเรียนห้วยนี่แหละค่ะ
อ่า
ว่ามันเพราะอะไรเพราะเราก็เห็นว่าเด็กลูกเราดีขึ้นแล้วล่ะ
อืม
ตั้งใจเรียนละอะไรหลายๆอย่าง เขาก็ให้แนวคิดมาว่า บางบางครั้งเด็กบางคนอ่ะมันต้องตั้งใจจริงๆหรือเปล่า
อืม
ก็เลยเอาไปแนะนำเขาเขาก็เลยเอาไปใช้ แล้วแล้วก็เลยถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแม่สอนจบหนูทำได้เลยเดี๋ยวนี้เพื่อนลอกหนูนะแต่ก่อนหนูลอกเพื่อนเราก็เออสงสัยจะจริง
เหรอ อืม
แล้วบอกถ้าเกิดว่าฝ้ายฝ้ายเป็นอย่างนี้เอางี้ไหม เดี๋ยวแม่จะทำโทษฝ้าย
อืม
ฝ้ายต้องสวดมนต์กับแม่หัดนั่งสมาธิให้ฝ้ายนิ่งในการที่จะฟังอาจารย์สอน
อืม อืม
วันละห้านาทีสิบนาที
อืม
ยอมทำตาม เพราะว่า เขาเหมือนเขาทำให้เด็กเกรดเกรดไม่ดีขึ้นเขาก็เลยทำตามแต่เขาก็ยังไม่ได้เขาก็ยังนั่งแบบอย่างเงี้ยแต่เขายอมนั่งแต่ถ้าแต่ก่อนนี้จะต่อต้านมากพูดอะไรจะโอ้แม่นี่อะไรเงี้ย
อืม
แต่บังเอิญมัน มันก็เราก็รู้ปัญหาอีกมันยังไปได้ไม่สุด
อืม
มันมีจระเข้มาขวางคอ
อืม
คุณพ่อ
นู่นป่ะ นู่นป่ะจระเข้
เขาพูดบอกว่าเขาเปรียบเหมือนจระเข้
อืม
ขวางเราเลย
ทำไมอ่ะ
ลูกยังเด็กอยู่อย่าให้ลูกไปไหว้พระสวดมนต์อะไร
อืม
เขาพูดงี้ เขา เขาเห็นใจว่าลูกจะต้องไปนั่งเมื่อยต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่า สงสัยเราจะต้องรักษาพ่อให้คนก่อนเหมือนเรารักษาตัวเองและให้เข้ากับลูกเหมือนว่าเออเออลูกดีดีขึ้นนะจริงอาจารย์พูดจริง
อืม
โอเคเราก็ แต่พอเราลูกกำลังที่จะ
เอา
คล้ายๆว่าแกเป็นเด็กดีเราขยายให้แกมาเป็นในหมู่ที่เพียบพร้อมที่ว่าสามารถจะดูน้องๆได้ดีในระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
พอกำลังเริ่มจะกระจาย คุณพ่อดันมาเริ่มเหมือนแบบ สงสารลูกอ่ะคือแกกำลังรักลูกไม่ถูกทางแต่ว่าลูกไม่จะไปบังคับลูกทำไมลูกแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้น้องปั้นไม่ต้องถึงกับบังคับแค่เราพูดเอออย่างนี้ พอพ่อมาพูดอย่างนี้พ่อพูดจริงอะไรเงี้ยด้วยที่แกกำลังก้ำกึ่งก้ำกึ่งแกกำลังจะเดินไปในแนวที่เราว่าเออดีนะไปอย่างนี้นะ
อืม
แต่ด้วยพ่อที่ความเขารักและเขาเห็นใจเงี้ย เห็นใจว่าเอาลูกไปทำอย่างนี้อย่างนั้นเงี้ย
อืม
ก็เลยเลยเลยเริ่มดึงคุณพ่อเข้ามาเพื่อให้ให้รู้แนวแนวฟังรับรู้แนวอาจารย์หรืออะไรเงี้ยให้เขาเข้าใจในระดับหนึ่ง ก็เลยเมื่อกี้ยังกระซิบแกล้งถามเลยว่าลูกดีขึ้นไหมล่ะเขาก็ยังเงยหน้าว่าเออลูกดีขึ้นแต่เรากำลังจะให้พ่อเนี้ยให้ช่วยเราไม่ต้องขวางเราก็ยังดีให้ให้ช่วยให้ให้ใช่
เราเริ่มต้นจากให้พ่อต้องนั่งฟังแม่ห้านาที